กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่ง มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน ครอบครัวนี้ประกอบด้วยสามีชื่อบัวแก้ว และภรรยาชื่อสายฝน บัวแก้วเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาไม่เลว แต่ใจขี้เกียจมาก เขาไม่ชอบทำงาน ไม่ยอมออกไปทำไร่ทำนา แทนที่จะช่วยเหลือครอบครัว เขาจะนอนเล่นใต้ต้นไม้ทั้งวัน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอนต่อ ชาวบ้านบางคนพยายามเตือนเขา แต่บัวแก้วมักจะพูดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ ส่วนสายฝนภรรยาของเขา เป็นหญิงสาวขยันและอดทน เธอทำงานบ้านทุกอย่าง ตั้งแต่กวาดบ้าน ซักผ้า ทำอาหาร และยังต้องไปช่วยเก็บผักผลไม้ตามป่า เพื่อให้มีอาหารกินทุกวัน บ้านของพวกเขาเล็กและทรุดโทรม เพราะบัวแก้วยังไม่ยอมซ่อมแซมอะไรเลย สายฝนต้องใช้ความคิดและความพยายามทุกวันเพื่อให้ชีวิตรอด วันหนึ่ง ขณะที่สายฝนกำลังหาผักป่าอยู่ เธอเก็บผักได้ไม่กี่ใบ เพราะฝนตกหนัก และกลับมาบ้านพบว่าข้าวที่เหลืออยู่ก็แทบไม่พอสำหรับมื้อเย็น เธอถอนหายใจอย่างหนักและพูดกับตัวเองว่า เออ ถ้าฉันไม่ขยันและอดทน วันหนึ่งเราคงอดอยากทั้งชีวิตแน่ๆ สายฝนเริ่มวางแผนเล็กๆในใจว่า เธอจะต้องหาวิธีทำให้ชีวิตดีขึ้น แม้สามีไม่ช่วย เธอก็จะไม่ยอมให้ความอดอยากมาครอบงำชีวิต ในขณะที่สายฝนกำลังทำอาหารเย็นให้ตนเองและบัวแก้ว บัวแก้วก็มานั่งเฉยๆที่โต๊ะ โดยไม่ยกมือช่วยอะไรเลย วันนี้เหนื่อยไหมสายฝน เขาถามอย่างขี้เกียจ สายฝนยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า เหนื่อย แต่ก็ยังทำได้ เราต้องอดทน ถ้าเราทำงานด้วยกัน วันหนึ่งชีวิตเราจะดีขึ้น บัวแก้วยังคงทำหน้าไม่สนใจ แต่สายฝนก็ไม่ยอมให้ความขี้เกียจของเขามาทำให้เธอท้อ เธอคิดว่าหากเธอสามารถจัดการชีวิตด้วยตัวเองได้ ความอดอยากก็จะหมดไปในไม่ช้า และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเมียอดอยาก หญิงสาวผู้ขยันและอดทน ที่จะต้องเผชิญทั้งความยากจน ความเหน็ดเหนื่อย และสามีขี้เกียจ แต่ด้วยไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ของเธอ วันหนึ่ง ชีวิตของครอบครัวจะเปลี่ยนไป
หลังจากที่สายฝนต้องเผชิญความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบ้าน และเก็บผักผลไม้ตามป่า เธอเริ่มคิดหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้น แม้ว่าบัวแก้วยังคงนอนเฉยๆอยู่ใต้ต้นไม้ วันหนึ่ง ขณะที่สายฝนเดินผ่านหมู่บ้านข้างๆ เธอสังเกตเห็นชาวบ้านกำลังจัดงานเลี้ยงใหญ่ มีข้าวปลาอาหารหลากหลายชนิด เห็นทุกคนกินอย่างอร็ดอร่อย เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหิว แต่ก็เกิดความคิดในใจว่า ถ้าฉันสามารถทำอาหารให้คนชิมแล้วชอบ อาจจะขายได้และช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น สายฝนกลับบ้านด้วยความตั้งใจ เธอเริ่มหยิบข้าวเหนียวเก่าที่เหลืออยู่ ผสมกับผักป่าที่เธอเก็บได้ ใส่เครื่องเทศเล็กๆที่มีอยู่ เธอปรุงออกมาเป็นข้าวผัดมหัศจรรย์ เมื่อข้าวผัดเสร็จ สายฝนตัดสินใจเอาไปให้เพื่อนบ้านลองชิม เธอเดินถือจานไปที่บ้านเพื่อนบ้านคนหนึ่ง และขอให้เขาชิม เพื่อนบ้านคนแรกลองชิมเพียงคำเดียว ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความประทับใจ อร่อยจัง เธอทำได้ยังไงเนี่ย เพื่อนบ้านถามด้วยความตื่นเต้น สายฝนยิ้มอย่างภูมิใจ แต่ตอบเพียงว่า ฉันก็ลองทำเล่นๆนะคะ ข่าวลือเรื่องข้าวผัดมหัศจรรย์ของสายฝนเริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ภายในไม่กี่วัน ทุกบ้านเริ่มมาขอซื้อและชิมอาหารของเธอ สายฝนไม่เพียงแต่ทำอาหารเก่ง แต่ยังรู้จักจัดการวัตถุดิบให้ประหยัดที่สุด เธอใช้ผักที่เก็บได้จากป่าและสวนของตัวเอง ทำให้ค่าใช้จ่ายต่ำ แต่รสชาติก็ยังคงอร่อยจนทุกคนติดใจ ชีวิตของสายฝนเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มมีรายได้เล็กๆน้อยๆ จากการขายอาหาร และในที่สุดอาหารของเธอก็กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ส่วนบัวแก้วยังคงขี้เกียจอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อเห็นสายฝนทำงานหนัก และคนชอบอาหารของเธอ เขาก็เริ่มรู้สึกทึ่งและอายตัวเองเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ค่อยยอมช่วย สายฝนไม่โกรธสามี เธอคิดว่าถ้าสามีเรียนรู้และช่วยงานบ้าง ชีวิตจะดีขึ้นมากกว่าเดิม ตอนนี้ครอบครัวเริ่มมีความหวังใหม่ ความอดอยากเริ่มลดลง เพราะสายฝนใช้ไหวพริบและความขยันของเธอ เปลี่ยนชีวิตให้มีความสุขและเริ่มพอมีพอกิน นี่คือจุดเริ่มต้นของเมียอดอยากผู้มีไหวพริบ ผู้ที่จะใช้ความฉลาด ความอดทน และความคิดสร้างสรรค์ ต่อสู้กับความยากจน เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น
หลังจากที่สายฝนเริ่มมีรายได้จากการขายข้าวผัดมหัศจรรย์และอาหารจากสวนผักของตัวเอง ชีวิตเริ่มดีขึ้นเล็กน้อย แต่ความสุขยังไม่เต็มร้อย เพราะหมู่บ้านของพวกเขาต้องเผชิญภัยแล้งครั้งใหญ่ น้ำฝนไม่ตกตามฤดูกาล นาข้าวของชาวบ้านเริ่มแห้งตาย หน้าดินแตกระแหง พืชผักเริ่มเหี่ยวเฉา และสัตว์เลี้ยงหลายตัวเริ่มหิว สายฝนมองออกไปที่สวนผักของตัวเอง เธอเห็นต้นผักเหี่ยวเฉา และน้ำที่เก็บไว้ไม่เพียงพอสำหรับทุกวัน เธอถอนหายใจอย่างหนัก ถ้าเราทำอะไรไม่ทัน ครอบครัวเราคงอดอยากแน่ๆ เธอพูดกับตัวเอง บัวแก้วยังคงนั่งเฉยๆอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ยอมช่วยอะไร เธอต้องแบกรับทุกอย่างเพียงคนเดียว ทั้งการรดน้ำ การเก็บผัก การหาวัตถุดิบ และการทำอาหารขาย แต่สายฝนไม่ยอมแพ้ เธอเริ่มคิดค้นวิธีเก็บน้ำฝน ด้วยใช้ถังไม้และก้อนหินสร้างระบบให้น้ำไหลเข้าถัง เพื่อเก็บไว้ใช้ในช่วงที่ฝนไม่ตก เธอยังทดลองปลูกผักที่ทนแล้ง เช่น ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง และผักโขม ชาวบ้านที่เห็นสายฝนทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เริ่มสนใจ และเข้ามาช่วย ทั้งให้คำแนะนำ และช่วยเก็บน้ำให้มากขึ้น สายฝนยังไม่ลืมสอนบัวแก้ว ให้รู้จักความสำคัญของการทำงาน บัวแก้ว ถ้าเราไม่ช่วยกัน ปลูกผักไม่ทัน เราอาจไม่มีอาหารกินนะ เธอบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง บัวแก้วฟังแล้วอึ้ง เขารู้สึกละอายกับความขี้เกียจของตัวเอง แต่ก็ยังลังเลไม่รู้จะเริ่มทำอะไรก่อนดี สายฝนไม่รอช้า เธอพาเขาไปปลูกผักชนิดง่ายๆก่อน เช่น ผักบุ้งและถั่วฝักยาว พร้อมกับสอนให้เขารดน้ำและใส่ปุ๋ย แม้ว่าบัวแก้วจะทำช้า แต่ความพยายามของเขาเริ่มเกิดขึ้น สายฝนจึงให้กำลังใจเขาเสมอ ไม่ต้องรีบเก่งทุกอย่าง แค่ตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้ว วันเวลาผ่านไป สวนผักเริ่มเติบโต แม้จะแล้งหนัก สายฝนสามารถเก็บผักไปขายได้เพียงพอ ทำให้รายได้ไม่ขาดมือ ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า สายฝนเก่งจริงๆ เธอสามารถเอาชนะภัยแล้งได้ด้วยความคิดและความขยันของตัวเอง และนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับบัวแก้ว เขาเริ่มเข้าใจว่า ความอดทน ความคิดสร้างสรรค์และความพยายามของสายฝน คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัว รอดพ้นจากความอดอยาก แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่สายฝนยังคงยิ้มได้ เพราะเธอรู้ว่าชีวิตที่ดีขึ้นกำลังรออยู่ข้างหน้า
หลังจากผ่านช่วงภัยแล้งอย่างหนัก สวนผักของสายฝนเริ่มฟื้นตัว พืชเริ่มเขียวชอุ่ม และน้ำในถังเก็บเริ่มเพียงพอสำหรับใช้ในครัวเรือน
สายฝนทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เธอรดน้ำผัก ทำอาหารขาย และสอนบัวแก้วให้ช่วยงานบ้าง แม้ว่าเขายังทำงานช้า แต่ก็พยายามมากขึ้น ข่าวเรื่องความขยันและความฉลาดของสายฝน เริ่มแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างพากันชื่นชม สายฝนเก่งจริงๆ เธอช่วยให้ทุกคนไม่อดอยาก ชาวบ้านพูดกัน สายฝนไม่เพียงแต่ทำให้ครอบครัวมีอาหารเพียงพอ แต่ยังแบ่งปันความรู้และผลผลิตให้เพื่อนบ้าน ช่วยให้หลายครอบครัวรอดพ้นจากความอดอยาก บัวแก้วเองเริ่มเห็นความตั้งใจและความเก่งกาจของภรรยา เขารู้สึกละอายและตื้นตันใจที่ตนเองเป็นคนขี้เกียจ วันหนึ่ง บัวแก้วพูดกับสายฝนด้วยน้ำเสียงจริงจัง สายฝน ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉัน ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป ฉันอยากช่วยให้เธอสบายขึ้นบ้าง สายฝนยิ้มและบอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรบัวแก้ว ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แค่เราพยายามและไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่วันนั้น บัวแก้วเริ่มช่วยงานสวนผัก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และซ่อมแซมบ้านเก่า แม้จะทำช้า แต่หัวใจเต็มไปด้วยความตั้งใจ สายฝนและบัวแก้ว เริ่มทำร้านอาหารและผักจากสวนของตัวเอง ข้าวผัดมหัศจรรย์ของสายฝน กลายเป็นเมนูเด็ดที่ใครๆก็อยากชิม ทุกเย็นหลังจากขายอาหารเสร็จ ทั้งคู่จะนั่งพักเหนื่อยใต้ต้นไม้สายฝน พร้อมพูดคุย หัวเราะ และวางแผนสำหรับวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเรียกสายฝนว่า เมียอดอยากผู้กล้าหาญ เพราะเธอสามารถเอาชนะความอดอยาก ความเหน็ดเหนื่อยและความขี้เกียจของสามี ด้วยความฉลาดและความขยันของตัวเอง บัวแก้วเองก็กลายเป็นสามีที่พยายามและอดทนมากขึ้น เขาเรียนรู้ว่าการทำงานหนักและร่วมมือจากสายฝนทำให้ชีวิตทั้งคู่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มแน่นแฟ้นขึ้น สายฝนสอนให้บัวแก้วเข้าใจคุณค่าของความขยัน ความอดทน และความรักในครอบครัว ในที่สุด ครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่รอดพ้นจากความอดอยาก แต่ยังกลายเป็นตัวอย่างของความขยัน ความอดทน และความรักให้กับชาวบ้าน สายฝนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นว่า แม้ความยากจนจะมาหาเรา แต่ความพยายาม ความฉลาด และความรักต่อครอบครัว จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เสมอ และนี่คือจุดที่ เมียอดอยากกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน
หลังจากภัยแล้งผ่านพ้นไป สวนผักของสายฝนและบัวแก้ว เริ่มเขียวชอุ่มอีกครั้ง พืชผักเติบโตอย่างแข็งแรง น้ำฝนที่เก็บไว้เพียงพอสำหรับการรดน้ำสวนในช่วงที่ฝนไม่ตก สายฝนยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งทุกวัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เธอรดน้ำผัก ดูแลสัตว์เลี้ยง ทำอาหาร และจัดเตรียมวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารเล็กๆของครอบครัว บัวแก้วเองก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากคนขี้เกียจที่ไม่เคยช่วยงาน กลายเป็นผู้ช่วยที่พยายามทำงานบ้านและสวน แม้ทำงานช้า แต่เขาพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากสายฝน และทำตามคำแนะนำของเธออย่างตั้งใจ ครอบครัวเริ่มทำร้านขายอาหารและผักจากสวนของตัวเอง ร้านนี้ไม่ได้ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเอาใจใส่ ข้าวผัดมหัศจรรย์ของสายฝน กลายเป็นเมนูเด็ดที่ทุกคนในหมู่บ้าน และชาวบ้านใกล้เคียงอยากชิม ทุกเช้า สายฝนจะตื่นแต่เช้า ทำอาหารสดๆขายให้เพื่อนบ้าน ขณะที่บัวแก้วจะไปเก็บผักและผลไม้จากสวนของตัวเอง ทั้งสองช่วยกันทำงานอย่างมีความสุข ไม่เพียงแต่ชีวิตครอบครัวจะดีขึ้นเท่านั้น สายฝนยังแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชทนแล้ง การเก็บน้ำ และการทำอาหารให้ชาวบ้านหลายครอบครัว ทำให้หลายบ้านรอดพ้นจากความอดอยาก วันหนึ่ง ขณะที่ครอบครัวนั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน สายฝนพูดกับบัวแก้วด้วยน้ำเสียงอบอุ่น บัวแก้ว เราผ่านเรื่องยากมามาก แต่เราทำได้เพราะเราไม่เคยยอมแพ้ และเรายังมีความรักต่อกัน บัวแก้วยิ้มและตอบด้วยความจริงใจ ใช่สายฝน ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉัน ขอบคุณที่สอนฉันให้รู้จักทำงานและรับผิดชอบ ตอนนี้ฉันอยากเป็นสามีที่ดี และทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกวัน หลังจากวันนั้น ชีวิตครอบครัวของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ทั้งคู่ทำงานด้วยกัน แบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว และหัวเราะพูดคุยกันในทุกค่ำคืน ชาวบ้านทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สายฝนคือ เมียอดอยากผู้ใจสู้ ผู้หญิงที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัว และสอนให้คนขี้เกียจอย่างบัวแก้วรู้จักความรับผิดชอบ บัวแก้วเองก็กลายเป็นสามีที่พยายามและอดทนมากขึ้น เขาเรียนรู้ว่าการทำงานหนักและร่วมมือกับสายฝนทำให้ชีวิตทั้งคู่ดีขึ้นและมีความสุข ครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่รอดพ้นจากความอดอยาก แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านเห็นว่า ความขยัน ความฉลาด และความอดทน สามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้เสมอ